ลาบไก่เราก็เรียบร้อยแล้วครับผม
ไก่เรียบร้อยหอมห่วยพี่น้องเอ้ยไก่บ้าน อืม
ลาบไก่
ลาบไก่แกงไก่ใส่บักโตนปลา
กับแกงไก่ใส่หมักโตนครับผมแซ่บๆพี่น้องมาเด้อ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 
หาหมองกินพี่น้องเอ้ยลาบไก่บ้านเรียบร้อยแล้วจ้า
สวัสดีครับผมแน่อยู่แน่กินพี่น้องเอ้ย
สวัสดีจ้า
สองตายายกะ
มา
กลับถึงบ้านได้มื้อนี่
จ้า
พอดี น้อง
น้องตายคนฝากบักโตนมา
หมักโตน
จ้า
ฟักกลางเอื้อนฟักแฟง
จ้า
เออฟัก
ก็เลยคืออยากแกงใส่ไก่พอนะ
อืม
หลายปีดีดักละบ่บ่บ่ค่อยได้กินนะ
นี่ คือไก่บ้านมาแกงไก่ ใส่หมักโตนหรือว่าฟัก
พอเอ้ย
โอ้ย
เอาเนื้อมาหลักเนื้อมาพอเนาะคืออยากอยู่แล้วพอนิดเดียวนิดเดียว
เยอะ
ใกล้ตัวใหญ่อยู่นะ
มีละ
มีเวลาหลายเติบอยู่อย่าเป่ามือเด้อ มีเสียงให้พี่น้องเบิ่งงามจักหน่อย
มาลูก
ไปกินที่บ้านจ้า
ล้างเรียบร้อยแล้วครับมาหั่นเป็น ที่เหลี่ยมไปที่หั่นเป็นที่เหลี่ยมอะไรผมไม่ต้องกะเอาแกงเขาก็มีแค่
พริกแห้งตำใส่หอมแดงข่าตะไคร้ใบมะกรูดจ้า
แบบบานๆเขาเนี่ยเนาะครับผม
แม่นจ้า มันจะหอม
ตามมา ตามให้ละเอียดเลยครับผม
จ้ะ ก็มาคั่วไก่ใส่เครื่องจ้ะ ตำเครื่องแล้วก็ใส่หม้อใส่ชูรสใส่ผงนัวนี่ละแล้วก็น้ำปลาแดกจ้ะ
ปรุงตามใจชอบเพิ่นต่อ
จ้ะเอานัวๆสักก่อน สิคั่วจนว่าไก่สุกจ้ะเครื่องมันเข้ากันดีๆจังสินัว โอ้เปื่อยแล้วล่ะพ่อ
โอ้ แม่น
นะ
อ่ะเติมน้ำมัน
เติมน้ำตัวบัดนี้ เติมน้ำก่อนจะบักโตนใส่แล้วก็ปรุงเครื่องแล้วจะปิดฝาตัวจ้ะ
โอ้ไก่สุกงามเนาะ
โอ
อือหือ้
ได้ที่แล้วบัดนี้โอ้ย
โอ้สุดยอดเลย
ซิมซิมซิมพ่อซิม
ม่วนดีบัดนี้
โอ้ยสุดยอด
สวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า
มาครับผมกินข้าวอยู่บ้านมื้อนี้
มาบัดนี้ ลาบไก่กันแล้วแล้วแกงไก่ใส่บักต้นกันแล้วแล้วบัดนี้ลงมือจ้ะ
ครับผม โอ้
<laughs> มาแล้วจ้าเด้อพี่น้องทั้งไก่ทั้งไก่มื้อนี้
ก่อนมาสิมือสิค่ำฝนก็สิมา
หลายปีแล้วเด้บ่ได้กินแกงบักโตน ไอ้ยายนงซิมก่อนเด้อ
เอาเอา เฮ็ดเองที่เบี่ยงไรถือละตัว
โอ้ยซิมเดี๋ยวได้ก็ยามใดก็แซ่บยามนั้น
นะ พอเป็นลาบไก่ อือหือ
โอ้ย
หือ
คือพอยามเกี่ยวข้าวเด้ลงแขกพ่อเอ้ยเนาะ
มันมันมัน
<laughs> ปีนี้สิไปลงแขกเกี่ยวข้าวนำเพิ่นแต่ว่าก็แล้งแล้งมา พี่น้องแซ่บๆนำกันจ้ะ อืม
อืม บ่ได้กินลาบไก่โดนแล้ว อืมแซ่บแซ่บแซ่บพี่น้อง คิดถึงบรรยากาศบ้านเฮาเลยแบบนี้ อือหือ อืม
นี่แหละยามเราเกี่ยวข้าวเราลงแขก
มึง
แบบนี้ล่ะ
มึงดูว่าแสบหนักแสบหนาเลย
มันแซ่บตัว
ฝีมือคุณแม่แสบไปแล้ว
อืม
โอ้โหท่านผู้ชมเอ้ย ป่านงานวัดเลยบัดนะ
เห็นบ่มื้อนี้ เอฟ ซี ผู้หนึ่งเพิ่นบอกว่า เลีย
อืม
เลียนิ้วเลยเพิ่นว่า <laughs> ยายนงก็ดีใจจักเพิ่นย่องหรือบ่ย่องดอก <laughs> แม่นงแม่นงเหลือนี่แซ่บจนเลียนิ้วว่าซั่นว่าเอ้า
อืมมาพี่น้องเลย
อืม ฮ้อน
อืม
บักต้นมันเย็นซ่า
อืม
ๆมา เฮ็ดมื้อๆก็กินแซ่บๆไปน้องเอ้ย อืม
ข้าวต้มหนังไก่ใส่ อาหารเนาะ
จ้ะ
เอามาหั่นเลย แซ่บพี่น้อง หมักตัวมาจากทางไหนก่อน
มาจากด้านคุณทศ
อือหือ
น้องตายเพิ่นฝากมาลูกสาวมาให้
ขอบคุณหลายๆครับผม
ก็เลยลงคลิปให้เพิ่นเห็นแซ่บแซ่บบักต้นน่ะด้านคุณทศ
อืม แซ่บอีหลี อืม ก็เลยเกิดเมนูนี่ขึ้นมา
เพิ่นปลูกธรรมชาติ
อืม
เพิ่นบ่ได้เร่งขายนะ มันก็เลยแซ่บ
อืม
อืม
ผักมีที่หยาวมาก
โอ้ว่าได้กินนอนๆคือเย็นไว้แต่สุดแม่พ่อ
หลาย หมักตูนนี่มันนี่เป็นลักษณะที่ว่า อัน
เย็นยากเลย
เย็นยาก โดยเฉพาะ ใส่อัน ต้มเป็ดเนี่ยโอ้ยอันแกงเป็ดแกงหยังเนี่ย น้ำมันเพิ่นเคลือบไปแบบ
ยอดบักมิก <laughs> อืม ยกขอแห้งเลย คือเหนียวออกเหนียวออก
อืม
<laughs>
ลาบไปก็ พยายามมัน อันมีเครื่องในก็ใส่เครื่องในก็ได้ครับผมพวกกึ่นพวกเนาะเนี่ย
พี่น้องเอาใส่แกงไก่
อืม
จักตักถือกันไหนบ่ถือกันไหน
อืม เอาต้มแล้วก็เอามาหั่น
เป้า
แต่มันทั้งบ้านเขาตำหดข้อไปเลย ยันพวกอย่างดิน
สับกระดูกใส่พร้อม
อืม
ลงแขกเกี่ยวข้าวเหนียวโอ้ย กระดูกบ่ได้ทิ่ม
คือว่าแซ่บเลยเนี่ย
แซ่บ
อืมยำกรอบกรอบ
คู่มือใส่แต่รถเกี่ยวข้าวเลยสิบ่ได้กินลมแขกเกี่ยวข้าวล่ะ <laughs>
ตามยุคตามสมัย
ตอนไก่มันก็ฮ้อนเยนุ่งก็บ่กล้าสดคือ
อืม
เอ้ยเอาบ่
เขา เขาเครื่องเขาเครื่อง
เอาบ่
เอาเลยเอาเลย
อืม มัน จังซี่ล่ะชีวิตสองเฒ่าตายายอยากหยังก็เฮ็ดกิน เวลาเก็บร้าน กินแซ่บๆจังนอน แม่นบ่พ่อ อืม
คันไปซื้อเขากินมันก็บ่จูใจครับผมอืม มันบ่จูใจดีคือเฮาเฮ็ดฝีมือเฮาเอง อืม
ยังติดฝีมืออันยายน้องล่ะบ่
เฮาอยากได้ เผ็ดเปรี้ยวหวานเฮาก็ จัดไปตัวเนาะ มันมันตีเตียนกันได้นะ
<laughs>
ไปตีเตียนแม่ค้าอยู่ตลาดก็ติทอนน้ำหมดละ
อืม
อืม นี่ครับ อืม
ให้มันเย็นก่อนยายน้องจังสิกล้ากินตอนไก่ มันร้อน <laughs>
แกงแบบนี้ งานวัดงานว่า อืม บางที่เพิ่นก็ใส่เส้นร่อนลงไปนำก็มี
แม่นจ้ะ
อืม เพื่อ เพิ่มคุณค่าทางอาหารไปอีกว่าบางคนก็มักกินเส้นร่อนเด้
จ้ะ
อืมข้าวเอาแต่เส้นร่อนก็มี
โอ้แซ่บอีหลี
อืม
สมอยากแกงบักต้นมาโดนแล้วเด้พ่อ
อืม แม่น
พอดีน้องตายเพิ่นฝากมาก็จัดการเลยเป็นเมนูของมื้อนี้เลยแม่นบ่พ่อ <laughs>
อืมแม่นฝากบักฮุง บักนาว
ปลาบักหุ่งบักนาว บักแตง
บักแตงบักตูน
จ้ะ ขอบคุณขอบคุณหลายๆสำหรับน้ำใจ ซ้ำน้องสาว <laughs>
ย่างไปก็บ่ได้ฝากหยังไปจักเทื่อ <laughs> บ่มีแนวฝาก บ่ บ่ซะง่ายบ่มีของป่า
ยามมายามจั่งค่อยกินกัน
อืม ครับผม
โอ้
อ่า
ไอ้นุ่งอยากกินตอนไก่ มันคือห่อนแต่ เอาไปตอนก็ได้พี่น้อง <laughs> อ่า อืม มันก็แซ่บแต่ว่า
อืม
เนาะ
สำหรับลาบไก่เนี่ย อันเฮ็ดเฮ็ดตามเต็มสูตรมันเลยอ่ะ ใส่พวกหนังพวกเครื่องในฟังของผมอืม เอาออกมาหั่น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 เลย อืม เฮ็ดกินเองก็เป็นสิล่ะก็แซ่บแบบนี้ล่ะ
อืม สงสัยยายน้องสิมีรอบดึกอยู่เด้อ ดึกๆออกมากองแกงกองแกงอยู่ผู้เดียว <laughs> ย้ำตอบคอมเมนต์แล้ว
อืม
อืม อืมกว่ากระแซ่บแบบ อืม
สำหรับไก่ที่เราจะเอามาแกงเนี่ย ให้เพิ่นลนไฟให้จักหน่อย เนาะ
จ้ะคันซื้อมาจากตลาดเพิ่นล้นเลยได้บ่
อืมแม่น
จ้ะล้นทุกตัวเลย
เพิ่นสิลนให้
หอม
มันสิเฮ็ดให้ เนื้อไก่นี่ตึง แล้วก็หนังไก่
หนังไก่ก็หอม
ก็หอมครับผม โอ้แซ่บ
สุดยอดเลยมื้อนี้ <laughs>
ได้กับผักหลายๆสิพี่น้องเอ้ยผักบ้านเฮาอืม อืม
อื้อหือ อย่ากินยังแซ่บไปน่ะ <laughs>
อืม
โอ้เหงื่อฟาดออก <coughs>
อืม แซ่บทั้งสองอย่างเลยมื้อนี้ สุดยอด
ไก่ตัวหนึ่งได้สองเมนู <laughs> ได้กินทั้งลาบได้กินทั้งต้มได้กินทั้งแกง
ว้า
เศร้าสันเศร้า เมื่อยแล้วล่ะบัดนี้ เอาอีกบ่
ว้า พอละ เอาละครับผม
จังว่าจังกินต่อ
กินทับนี่ครับผมเดี๋ยวจะไปเฮ็ดงานต่อจะต้มไม่แดงต่อย
<laughs> จ้ะยายน้องจะไปคั่นส้ม
ครับผม
เฮ็ดออเดอร์ส่งลูกค้าจ้ะ
อ่าล่ะครับผมสำหรับคลิปนี้มาปลุกพ่อแม่พี่น้องเขา ลุกขึ้นมากินข้าวน้ำกันเองเลย
จ้ะ
อืม ยังไงกะ จะถิ่มข้าวถิ่มน้ำได้พี่น้องเลย
จ้ะ
ลุกขึ้นมากิน
หักยายน้องหักนายฮ้อยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้ะเด้อสำหรับมื้อนี้ขอตัวก่อนจ้า
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า